สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสายฝนเพชรรัตน์ รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งแปดหกศูนย์หกสี่ ค่ะ วันนี้นะคะมาทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบคำบรรยายค่ะ เชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาทุกคนไปทำกิจกรรมไปพร้อมกัน ทุกคนอยากทำไหมคะ
ยากค่ะ
คุณครูไม่ได้ยินเลย ทุกคนอยากทำไหมคะ
ยากค่ะ
โอเค ถ้าทุกคนอยากทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้อตกลงกันก่อน ทุกคนโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า ทุกคนทำมืออย่างนี้ ถ้าทุกคนโอเค ทุกคนทำมืออย่างนี้ อ่าเร็ว โอเค ถ้าทุกคนโอเคเราทำงั้นข้อแรก ถ้าคุณครูตีในลักษณะนี้เด็กๆตั้งใจฟังเสียงนะคะ ถ้าคุณครูตีช้าๆเด็กๆต้องเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าคุณครูตีอย่างนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ ทำตัวยังไง เคลื่อนไหวยังไงคะ ช้าๆนะคะ แต่ถ้าคุณครูตีอย่างนี้ เอาตั้งใจฟัง ดัชโยเกิร์ต อ่า อย่างนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำยังไงเคลื่อนไหวยัง เร็วๆ
เร็ว
อ่า แต่ถ้าคุณครูตีอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าคุณครูตีสองที แสดงว่าทุกคนต้อง
หยุด
แสดงว่าทุกคนต้องทำไมคะ โอเค แสดงว่าทุกคนต้องหยุด อ่า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราทุกคนลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นเลย อ้าว เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ เดินเป็นวงกลมนะคะ อ่า อ้าว เดินวงกลมค่ะ เดินวงกลม วงกลม วงกลม เดินวงกลม ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เอาทุกคนจับไหล่ จับไหล่กัน จับไหล่ จับไหล่ ค่อยๆเดิน จับไหล่กัน จับไหล่ ค่อยๆ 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 เอาเอาเอาหน่อยแล้ว เอาเอาระวังล้มเอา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 เฮ้ย ทุกคนเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเค จากนั้นเราจะเริ่มเข้าสู่กิจกรรมกันนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะแจกใบพัด อันนี้เอาไว้พัดตัวเองได้ นี่ใบพัดตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้คนละใบนะคะ โอเคไหม โอเค อ่ะ น้องถือไป อ่ะ เมื่อคุณครูให้ของหรือผู้ใหญ่ให้ของควรทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ โอเค โอเคเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องเล่ามาให้เด็กๆฟังและให้เด็กๆนะคะ ทำท่าตามที่คุณครูเล่านะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ฟังโอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะโอเค
ค่ะ
ตั้งใจฟังครูนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วทำยังไงยังไงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเก่งเก่งเก่งมีสัตว์ตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้ากระต่าย วันนี้เจ้ากระต่ายจะออกไป หาอาหารพร้อมกับถือใบพัดของตัวเองขึ้นมา โอเค จากนั้นเจ้ากระต่ายก็เดินไปค่ะเดินไปตามทางเดินไปอ่ะเจ้ากระต่ายเดินยังไงทุกคนกระต่ายกระต่ายเดินยังไงอ่ะกระต่ายกระโดดยังไงกระต่ายกระโดดยังไงคะเจ้ากระต่ายกระโดดโอเค ด้วยระยะทางที่ไกลมากๆทำให้เจ้ากระต่ายเหนื่อยจึงหยิบใบพัดของตัวเองขึ้นมาพัดตัวเองค่ะเจ้ากระต่ายจึงหยิบใบพัดขึ้นมาพัดตัวเองเอาพัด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 ให้หายเหนื่อยเลยทันใดนั้นเองก็มีนกตัวหนึ่งบินลงมาพับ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 เอานกบินยังไงพับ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 เอานกบินไปทางซ้ายแล้วพับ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 เอานกบินไปทางขวาพับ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 เอานกบินลงนะพับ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 ทำให้เจ้ากระต่ายตกใจจึงรีบวิ่งไปอยู่หลังพุ่มไม้เอาเจ้ากระต่ายจึงวิ่งแอบวิ่งไปอยู่หลังพุ่มไม้ แต่ด้วยความที่เจ้ากระต่ายไม่ทันได้ระวังตัว เจ้ากระต่ายจึงไม่รู้ว่ามี เจ้ากระต่ายจึงไม่รู้ว่ามียีราฟคอยาวอยู่ข้างหลังทั้งสองจึงตกใจและทั้งสองจึงกระโดดไปทางซ้ายหนึ่งทีกระโดดไปทางขวาหนึ่งที โอเค เจ้ากระต่ายจึง ทำใบพัดของตัวเองหล่นลงจากพื้นเจ้ากระต่ายจึงทำใบพัดของตัวเองหล่นลงจากพื้น จากนั้นเจ้ากระต่ายจึง ค่อยๆย่องออกมาจากพุ่มไม้เจ้ากระต่ายจึงค่อยๆย่องออกมาจากพุ่มไม้เจ้ากระต่ายลืมคิดว่า ตัวเองลืมหยิบใบพัดของตัวเองมาเจ้ากระต่ายจึงกลับไปหยิบใบพัดของตัวเอง จากนั้นเจ้ากระต่ายก็ค่อยๆเดินไปตามทางค่อยๆค่อยๆจึงไปเห็นแม่น้ำที่ใส สะอาดมากๆทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกสดชื่นทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกสดชื่นมากๆเจ้ากระต่ายจึงนั่งลงเอาเจ้ากระต่ายจึงนั่งลงกับ นั่งลงข้างๆแม่น้ำนะคะเอาเจ้ากระต่ายนั่งลงพร้อมกับเอาขาของตัวเองขึ้นมาข้างหน้าเอาพร้อมกับเหยียดขาของตัวเองขึ้นมาข้างหน้านะคะ แม่น้ำให้ความรู้สึกว่าสดชื่นแก่เจ้ากระต่ายมากๆ เจ้ากระต่ายจึงเหยียดขามาข้างหน้าพร้อมกับนอนลงไป เจ้ากระต่ายพร้อมกับเอานอนลงไปเลยค่ะ เจ้ากระต่ายรู้สึกสดชื่นจึงนอนลงไปทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกผ่อนคลายและหลับลงไปในที่สุด สำหรับกิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบคำบรรยายก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ